ประเทศนี้นะ ถ้าผมเป็นนายกสิ่งแรกที่จะทำเลยคือยกเลิกสัมปทานทุกชนิดทำแม่งเองหมดเลย วันนี้นะค่าทางด่วนเนี่ยมันมหาโหดนะครับผมขับรถ ไปเมืองทองครับ นะ ผมไม่รู้หรอกผมจ่ายค่าทางด่วนเท่าไหร่ นะผมวิ่งมาครับ ด่านแรกเลยนะครับทับช้าง30 บาท รักษาทุกโรคก่อน วิ่งมาหน่อยพระราม 9อีก25 บาท เท่าไหร่ละ55 บาทเลยครับ วิ่งมาอีกหน่อยโดนอีกเท่าไหร่55ใช่ไหม105 บาทเลยใช่ไหมครับ วิ่งไปอีกหน่อยครับ มันจะไปเมืองทองธานีโดนอีกรู้สึก10 บาทแล้วไงไม่รู้ แล้วพอจะลง ไอ้ตรงเมืองทองครับโดนอีก35 บาทครับ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเป็นไง ตูดบานเลยใช่ไหมครับ ถ้าผมขับรถจากบ้านผมจะไปเมืองทองนะครับ1 2 3 4 5 5ด่าน และไอ้ด่านที่หนักที่สุด ทางด่วนขั้นที่1ครับพี่น้อง <laughs> เห็นไหม กูก็เลยไม่รู้ว่าทำไมมึงจะต่อสัมปทานทำเหี้ยอะไรวะทางด่วนที่หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นรายได้ของรัฐบาลอ่ะกูยอมก็ได้ เป็นเงินพัฒนาประเทศชาติ แต่กูไม่ happy เลยที่วันนี้มันเงินค่าทางด่วนเนี่ยมันเข้ากระเป๋าเอกชนนี่คือเรื่องนะ อีกหน่อยนะถ้าเกิดรัฐบาลเราต้องเอาขายไฟฟ้านะ ถ้าเกิดประเทศเราจะต้องแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะครับจากการไฟฟ้า แห่งประเทศไทยเป็นบริษัทมหาชนจำกัดนะ ให้เอกชนเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ขายหุ้น นะครับ มันก็จะเหมือนกับปตท.สมัยก่อนปตท.เป็นสมบัติของรัฐ จะขายเท่าไหร่ก็เรื่องของรัฐบาล จะขาดทุนก็ได้จะกำไรก็ได้ใช่ไหมครับเพราะเงินต้องเข้าสู่รัฐบาล แต่พอวันหนึ่งนะ รัฐบาลเอาปตท.เข้าตลาดหลักทรัพย์ ราคาหุ้นตอนเข้าตอนแรกลูกจะประมาณ30 บาทหรือ35 บาทจำไม่ได้ ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ราคาหุ้นตอนแรกนะหุ้นละ35 บาท มีช่วงหนึ่งราคาหุ้นรู้สึกจะประมาณหุ้นละ400 บาท เพราะอะไรเพราะการบริหารงานปตท.เล่นนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้บริษัทมีผลกำไร จะทำธุรกิจขาดทุนไม่ได้ขาดทุนปุ๊บราคาหุ้นจาก30 บาทก็จะเหลือ20 บาท หรืออาจจะเหลือ10 บาทเพราะขาดทุนใช่ไหม แต่ทำไมหุ้นปตท.มันขึ้นเอาขึ้นเอาเพราะบริษัทไม่มีกำไร มีกำไรมหาศาลปีเป็นแสนแสนล้านครับ คนเนี่ยสมมติว่ามีคนบอกว่า39 บาทใช่ไหมหุ้นให้40 บาทเลยก็ได้ แล้ววันหนึ่งหุ้นมันขึ้นไป400 บาทเนี่ย ถ้าคุณมีหุ้นอยู่นะครับหุ้นขึ้นไป10 เท่าใช่ไหมครับ ถ้าคุณมีหุ้นอยู่หมื่นล้านน่ะพอมันขึ้นไป10 เท่าก็ปีแสนล้านเลยนะครับ มูลค่าหุ้นจากหมื่นล้านก็กลายเป็นแสนล้านเลยนะครับ เห็นไหมนี่คือเหตุผลทำไมครับปตท.เปิดขายปุ๊บ แม่งหมดภายในเวลาไม่กี่วินาที ประชาชนไปเข้าคิวกันตั้งแต่ เที่ยงคืน ไม่มีใครได้หุ้นเลยครับ พอเปิดขายปุ๊บไม่รู้ไอ้หน้าเหี้ยตัวไหนเอาไปหมดเลยครับ นี่คือหุ้นของปตท.ครับ เป็นไง นักการเมืองไทยครับคนที่คุณชื่นชมเหลือเกินหัวดอ <laughs> นะครับ ท้ายสุดนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่มีหุ้นปตท.ถ้าได้ซื้อตอนแรกตอนนี้เป็นอะไรครับ เป็นมหาเศรษฐีใช่ไหมครับ มีหุ้นอยู่ล้านหนึ่งก็กลายเป็น10 ล้าน มีหุ้นอยู่10 ล้านก็กลายเป็น100 ล้าน มีหุ้นอยู่100 ล้านก็กลายเป็นพันล้านมีหุ้นอยู่พันล้านก็กลายเป็นหมื่นล้าน มีหุ้นอยู่หมื่นล้านก็กลายเป็นแสนล้าน เห็นไหมครับ แล้วยังไม่รวมว่าทุกปีมีกำไรยังมีเงินปันผลอีกรวยไหมครับ นี่ไง โชติช่วงชัชวาลพลังงานบริสุทธิ์ วันนี้นะ ไอ้บอกกองทุนนั้นกองทุนนี้มาซื้อเนี่ย กูสงสัยจังว่ามันฝรั่งหัวดำหรือเปล่าหรือฝรั่งหัวดอ <laughs> นะ หุ้นที่ขายปตท.ที่เปิดขายแล้วหมดไปภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ ใครวะ ไอ้หัวดอตัวไหนวะ ไอ้หัวดอตัวไหนที่มันได้หุ้นไปเยอะที่สุดวะ มีบอกว่าอันมาแบ่งหุ้นอันนี้ให้ประชาชนทั่วไปอันนี้ให้กับกองทุน อันนี้ให้กับ มีกองทุนนั้นมาจองซื้อเท่านั้นเท่านี้ ตกลงไอ้กองทุนนี้มันกองทุนต่างชาติใช่ไหมเป็นฝรั่งหัวดอหรือฝรั่งหัวแดง <laughs> หรือฝรั่งหัวดำ ประเทศเฮียนี่มันเป็นแบบนี้แหละครับจะบอกให้พี่น้องเพราะคนไทย ตามพวกมันไม่ทัน วันนี้ใครที่ใช้นอมินีถือหุ้นอยู่ก็รวยไปเรื่อยๆปตท.ก็กำไรไปเรื่อยปีเท่าไหร่ครับ ราคาน้ำมันก็ไม่รู้ละ รัฐบาลมึงจะเอาเท่าไหร่ก็เรื่องมึงแต่กูจะต้องเอากำไรเท่านี้ ถ้าสมมติว่า กูจะขายน้ำมัน20 บาท นี่คือกำไรกูละ เท่ากับประเทศเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านขาย20 บาทกูขาย20 บาทนะ แต่รัฐบาลอยากได้เงินทำไม รัฐบาลเก็บภาษีสรรพสามิต เก็บเงินเข้ากองทุน นะ เห็นไหมครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นรายได้รัฐบาล แต่คนที่แบกภาระคือครับประชาชน พอน้ำมันแพงใช่ไหมครับ ทำไมเราสงสัยทำไมน้ำมันประเทศเพื่อนบ้านแม่ง ลิตรหนึ่ง10 กว่าบาทเอง ทำไมของเรา30 บาท จริงน้ำมันเขาก็ขายกันนั้นเท่าๆกันนะแต่ว่าที่มันแพงเพราะอะไรเพราะ ภาษีสรรพสามิตแล้วก็เก็บเงินไปก็เป็นรายได้รัฐบาลไอ้พวกผู้ถือหุ้นก็กูก็ได้กำไรอื้อซ่าใช่ไหม ก็ไปได้เงินปันผลกันไปร่ำรวยกันไปตามๆกันใช่ไหม มูลค่าหุ้นก็สูงเอาสูงเอาสูงเอาถึงเวลาแตกพาอีกโอ้โห พอซื้อมาก็ได้ไม่กี่หุ้น ซื้อมาได้20 หุ้น <laughs> หุ้นละ500สมมตินะ มีหุ้นอยู่นะกูมีหุ้นปตท.กูเป็นเจ้าของปตท.กูมีอยู่20 หุ้น 500 บาท แล้วพอราคาหุ้นสูงเกินก็แตกพาลง มาเป็นหุ้นละสมมติแตกมาเหลือราคาหุ้นละ10 บาทนะสมมตินะครับใช่ไหม ไอ้คนที่มีอยู่ สมมติมีคนมีอยู่500 หุ้น ถ้าแตกพามาเป็นหุ้นละ10 บาท ก็ได้เลย 50,000 หุ้นนะครับ จาก500กลายเป็น 50,000 เลยนะครับ และคนก็จะมีเงิน 10,000 ก็ซื้อหุ้นได้หุ้นละ10 บาทก็ซื้อได้ 1,000 หุ้นแน่ จิตแรงจูงใจนะ ถ้าเกิดหุ้นแม่ง500โอ้โหกูมีเงิน 10,000 ซื้อได้20 หุ้นเอง ถ้าหุ้นราคาสัก10 บาทกูซื้อ 10,000 กูยังได้ต้อง 1,000 หุ้น รู้สึกมีกำลังใจใช่ไหมครับที่จะซื้อหุ้น นี่ แล้วหุ้นก็เปิดขายคนทั่วไป กูเคยมีอยู่500 หุ้น นะครับ วันนี้กูกลายเป็น 50,000 หุ้นละ หุ้นก็เริ่มโตใหม่ ขึ้นจาก10 บาทเป็น11 บาท12 บาท13 บาท10 บาทขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าก็ลงทุนเพิ่มเจาะน้ำมันเพิ่มแล้วบริษัทก็โตขึ้น นะ สมมติมี 50,000 หุ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นหุ้นละ50 บาทโอ้โหกำไรกี่เท่าวะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์วะ การ ถือหุ้นที่มีอนาคตมันรวยไวอย่างนี้นะจะบอกให้นะพี่น้อง ถ้าขายของก็กำไรปี 20% ใช่ไหมสมมติกำไรปีละ 20% คุณดูบริษัทส่วนใหญ่นะครับ บริษัทใหญ่ๆเนี่ยกำไรนะ ยอดขายแสนล้านกำไรปีนี้ 1,500 ล้าน <laughs> นะ คุณดูสิครับว่าบริษัทใหญ่ๆนะยอดขายเป็นแสนล้าน กำไรเป็นหลัก พันล้านเองนะครับจะรวยไหม จะรวยไหม แต่ถ้าเป็นเจ้าของหุ้นขายหุ้นทีเดียวรวยเลยไหมครับชาวบ้านรู้ไหมครับ ชาวบ้านก็กูรู้กูไปทำนา กูไปรับจ้าง ถึงเวลารัฐบาลเงินมาแจกกูก็เอา ขายข้าวไม่ได้เอาไปคนละ รัฐบาล ให้เงินอุดหนุน นะครับให้คนละ 1,500 ต่อไร่แต่คนละไม่เกิน10 ไร่แหม ก็ได้เงินอุดหนุนไปคนละ 15,000 หุบปากนอนเงียบเกาไข่อยู่บ้านตอนนี้รัฐบาลน้ำแล้งนะครับน้ำแล้งปลูกข้าวไม่ได้ผลผลิตเสียหายรัฐบาลก็ประกาศ ว่าจะชดเชยเยียวยาให้ เกษตรกรที่ได้ประสบปัญหาภัยแล้ง โดยให้เงินอุดหนุน คนละ 1,000 บาทต่อไร่ แต่ให้คนละไม่เกิน10 ไร่ได้มาอีก10,000 บาท <laughs> หายจนไหมครับพี่น้องต่อมาน้ำท่วม นาข้าวล่มนะครับข้าวตายหมดกำลังตั้งท้องเกี่ยวไม่ทันข้าวเสียหาย รัฐบาลก็ประกาศให้เงินอุดหนุนชดเชยกับชาวนาที่ประสบกับภัยน้ำท่วม <laughs> คุยไอสัตว์ทำอยู่แค่นี้ละประเทศนี้ไม่เคยทำอะไรที่มากไปกว่านี้ละประเทศนี้ ถึงบอกไงว่าวันนี้นะครับ ถ้าประชาชนยังโง่เง่าและยังเสือกเสลอมาลงเลือกตั้งครับนะ ประเทศก็เป็นแบบนี้นะ รัฐบาลก็รณรงค์นะให้คนออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะ ลูกเล็กเด็กแดงนะครับคนเฒ่าคนแก่ นะครับสายน้ำเกลือระยงระยางเครื่องช่วยหายใจก็เข็นกันมาใส่รถเข็นมามาถึงก็ลงคะแนนใหญ่ลงใหญ่ลงใหญ่ ถามเลือกใครไม่รู้ลูกมันบอกให้เลือกเบอร์5เอาเลือกเบอร์5ถามเบอร์5มันชื่ออะไรไม่รู้มันบอกว่าเบอร์5นะ คนที่เหี้ยอย่างนี้จะมาลงคะแนนทำส้นตีนอะไรวะ ไม่ได้รู้เลยนะว่า ไอ้คนที่เลือกมันเป็นใครมีนโยบายยังไงไม่รู้เรื่อง แต่รัฐบาลก็รณรงค์โอ้โหนี่นะสามารถนะรณรงค์ให้คนมาใช้สิทธิ์ถึง 80% โอ้โหไอ้สัตว์นี่คือความสำเร็จของประชาธิปไตยมันก็ทำกันแบบนี้มาทุกปีนะประเทศนี้เป็นแบบนี้นะ ใช่ไหม ถึงเวลาก็เอารณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์นอนหลับทับสิทธิ์ใช่ไหม แล้วก็มาประมวลกันแล้วว่า โอ้โหปีนี้คนมาใช้สิทธิ์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แน่ๆแล้วก็ รัฐบาลทุ่มเงินนะรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ให้คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งใช้เงินไปแล้วหมื่นล้าน <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เหมือนเช่นกับช่วงปีใหม่และสงกรานต์ รัฐบาลก็รณรงค์เมาไม่ขับหลับไม่ตื่น อย่าขับรถเร็วใช่ไหมครับ แล้วก็คอยนับว่าปีนี้ตายมากกว่าหรือน้อยกว่า นะรัฐบาลมีนโยบายอะไรครับรณรงค์เมาไม่ขับใช้งบประชาสัมพันธ์นะว่า ช่วงหยุดยาวปีนี้ นะครับช่วง7วันอันตรายนะ แล้วก็คอยนับ จังหวัดไหนที่ยังไม่เสียไข่แตกนี่ จังหวัดไหนตายเยอะสุดจังหวัดไหนตายน้อยสุดจังหวัดไหนยังไม่ตายเลยนี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำได้ทุกครั้งที่มีการหยุดยาว7วันอันตรายนะ แล้วก็บอกอย่าขับเร็วอย่ากินเหล้าอย่าแล้วก็พูดอยู่แค่นี้แหละครับ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะ แล้วก็บอกประชาชนอย่าขับเร็วนะอย่ากินเหล้านะเรามาช่วยกันทำให้อุบัติเหตุลดน้อยลง อาจจะมีเอาเบิกงบประมาณหน่อยตั้งเต็นท์ใครง่วงให้นอนนะ พ่อไอสัตว์ใครจะจอดนอนไอสัตว์กูจะรีบไป <laughs> แล้วง่วงให้นอนไอสัตว์ใครจะนอนนะ ใครจะนอน อ้าวใช่ไหมขับผ่านนะมีผ้าเย็นแจกหน่อย มีแจกกาแฟหน่อย มีแค่นี้นะไม่มีเหี้ยอะไรมากกว่านี้ประเทศนี้กูเดาได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวอย่างช่วงปีใหม่เนี่ยในช่วงนี้ หยุดยาวเที่ยวนี้นะ เที่ยวกันอย่างขับขี่ปลอดภัยนะใส่หมวกกันน็อก <laughs> อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัย เมาไม่ขับนะจ๊ะ <laughs> มีแค่นี้แหละไม่มีเหี้ยอะไรเลยที่มากกว่านี้แล้วก็นั่งนับ ว่าปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วหรือแย่กว่าปีที่แล้วง่ายไหมครับการเป็นรัฐบาลประเทศนี้ มีเรื่องอะไรครับ วันนี้นะครับ ประเทศเรานะครับ มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นนะครับเศรษฐีคนหนึ่งนะครับมีอิทธิพลมากต่อการเมืองไทยนะเวลานี้นะครับ รู้จะมาจุ้นจ้านด้วยนะครับในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหรือการเลือกรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ประเทศเรานะครับ มีแสงแดดเยอะมากเลยนะครับแต่เรากลับไม่ส่งเสริมให้ประชาชนใช้โซลาร์เซลล์ ตลกไหมครับประเทศเรานะครับ พยายามจะสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังถ่านหิน <laughs> เพราะอะไรครับเพราะว่าบริษัทปตท.ได้ไปลงทุนทำเหมืองถ่านหิน <laughs> ที่ต่างประเทศไว้นะ แทนที่จะส่งเสริมให้ประชาชนทำหลังคาให้เป็นโซลาร์เซลล์ ทำไม่ได้นะครับแต่รัฐบาลพยายามที่จะเปิดโรงไฟฟ้าพลังถ่านหิน <laughs> วันนี้นะไฟฟ้าในประเทศไทยนะ รัฐบาลซื้อจากเอกชนนะครับ โรงไฟฟ้าของ รัฐบาลยังไม่มีนะครับก็มีแค่เขื่อนใช่ไหมครับแต่วันนี้เราซื้อไฟฟ้าจากเอกชน แล้วบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทที่ขายไฟฟ้ากับประเทศไทยตอนนี้ยังเป็นกลายเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่ง รวยอื้อซื่อเพราะว่า ผลิตมาเท่าไหร่รัฐบาลก็การันตีด้วยว่ารับซื้อทั้งหมด เป็นไง เป็นไงรวยไหม โอ้โห ทำไมถึงแย่งกันใช่ไหมครับว่าทำไมกูถึงอยากเป็นเหลือเกินรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน เพราะกูจะเป็นคนกำหนดนโยบายครับ วันนี้นะครับน้ำไฟฟ้าเรานะครับซื้อมาเท่าไหร่ก็ขาย เอากำไรจากประชาชน ไม่มีซื้อมาแล้วขายขาดทุนหรอกครับทำไมบริษัทที่ขายไฟฟ้าประเทศไทยถึงรวยเหลือเกิน เพราะยังไงประชาชนคนไหนครับที่ปั่นไฟใช้เองไม่มีนะครับใช่ไหม ก็ต้องใช้ไฟจากหลวงดังนั้นวันนี้ถ้าประชาชนจะติดตั้ง หลังคาโซลาร์เซลล์ ติดไม่ได้นะ รู้ว่าเพราะอะไรเดี๋ยวบริษัท ที่ทำไฟฟ้ามันจะเจ๊ง ประชาชนจะทำไฟฟ้าใช้เองไม่ได้เว้ยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวโรงไฟฟ้ามันจะเจ๊ง ดูดิเฮียช้ำไหมครับพี่น้อง คุณเข้าใจยังทำไมเรื่องแย่งกันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานใช่ไหมกระทรวงพลังงาน ทำไมคุณเห็นว่าแย่งกันเหลือเกินครับ ใครก็อยากเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน วันนี้ประเทศไทยแดดแม่งหูเปรี้ยงเปรี้ยงเลยครับ แค่ส่งเสริมให้คนไทยนะเปลี่ยนหลังคาบ้านนะ เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ประหยัดพลังงานได้อย่างมหาศาลนะ เราก็ลดการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงเราก็สามารถเก็บน้ำให้ชาวบ้านทำนานะวันนี้นะครับ น้ำในเขื่อน ช่วงหน้าฝน ก็ปล่อยทิ้งว่าเดี๋ยวล้นเขื่อนใช่ไหม ช่วงหน้าแล้งเอามาปั่นกระแสไฟฟ้าก็ไม่ได้ เดี๋ยวชาวบ้านไม่มีน้ำทำนา เดี๋ยวไม่มีน้ำในการบริโภค นั้นไฟฟ้าเอามาจากไหนครับ ไม่ได้คำนวณไฟฟ้าที่ผลิตจากเขื่อนนะ ช่วงหน้าฝนมีน้ำเยอะๆก็ใช้ปั่นมากไม่ได้ เพราะรับปากไว้แล้วว่าโรงงานไฟฟ้าว่ารัฐบาลจะช่วยซื้อไฟฟ้าให้คุณลงทุนส่งเสริมให้สร้างโรงงานไฟฟ้า แล้วรัฐบาลก็ช่วยซื้อทำสัญญาล่วงหน้าเลยว่า โรงไฟฟ้ากำลังการผลิตเท่านั้นเท่านี้รัฐบาลทำสัญญาระยะยาวเราจะรับซื้อ แล้วมันจะมีบริวารเจ๊งไหมครับ วันนี้นะครับ อ้าว เราคำนวณนะครับ ไฟฟ้าจากต้นทุน ในการผลิตด้วยน้ำมันดังนั้นวันนี้ ถ้าเราผลิตจากน้ำ ไฟฟ้าถูกไหมถูกกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ขายในราคาที่คำนวณต้นทุนจากน้ำมันใช่ไหมครับ ค่า FT ค่าส้นตีนอะไรก็รู้ช่างแม่งนะครับ แล้ววันหนึ่งก็จะมีการผลักดันนะครับ ให้มีการ ทำโรงไฟฟ้าพลังถ่านหิน ถ่านหินมันถูกใช่ไหมครับแล้วไฟฟ้าขายในราคาที่ผลิตด้วยน้ำมัน คุณว่ากำไรขนาดไหนนี่คือเหตุผลทำไมถึงเงี่ยนอยากจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังถ่านหินกันเหลือเกินเข้าใจหรือยังครับพี่น้อง เห็นไหมที่มีการผลักดันชาวบ้านต้องไปต่อต้านกันน่าดูนะ เพราะว่า สมัยก่อนชาวแม่เมาะก็เดือดร้อนชิบหายไอ้พวกมันเห็นไหม โรงไฟฟ้าพลังถ่านหิน สร้างมลพิษสร้างอากาศพิษ นะครับสร้างฝุ่นละอองสร้างผลกระทบต่อระบบหายใจต่ออากาศแต่ก็ยังมีคนอยากจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังถ่านหิน นี่แหละคือหัวอกของคนไทยนะเท่านี้ชาวบ้านเรานะ สามารถ ติดตั้งโซลาร์เซลล์ ใช่ไหมครับ โรงไฟฟ้าแม่งเจ๊งแน่ มันถึงต้องมีการแย่งกันเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน เฮ้อเป็นไงครับพี่น้อง เห็นควรหรือยังว่าทำไมถึงต้องมีการ ปฏิรูปประเทศ เห็นควรหรือยังว่าทำไมเราถึงสนับสนุนเด็กๆในการต่อสู้เรียกร้องมีทางไหมจะทำให้ภาษีน้ำมันถูกลงเหรออยู่ที่รัฐบาลอยู่ที่นโยบายรัฐบาล วันนี้รัฐบาลไม่มีปัญญาหาตังค์ ถ้าเกิดเราเอาทางด่วนมาเป็นของเราเราก็จะมีรายได้จากค่าทางด่วนถ้าวันนี้เรามีการทำหวยออนไลน์ นะครับ เราก็จะมีเงินเหมือนที่ทักษิณเคยทำหวยออนไลน์ส่งมีรายได้ส่งนักเรียนไทยไปเรียนต่างประเทศแต่วันนี้เราก็ปล่อยให้มีหวยใต้ดิน แล้วก็ปล่อยให้สลากขายเกินราคามีคนได้ประโยชน์อยู่ไม่กี่คน เราก็ไม่ยอมทำหวยออนไลน์ทั้งนี้สลาก ก็คุมราคาไม่ได้ แต่ก็ไม่มีใครคิดจะแก้ไขไฟในซอยติดโซลาร์เซลล์ก็ติดไปดิครับของหลวงก็ติดคุณเห็นไหมตอนนี้ ไฟหลวง เพราะว่าหลวงก็ต้องซื้อไฟไงแต่หลวงไม่ค่อยมีตังค์ก็เลยติดโซลาร์เซลล์ก็ จัดทำโซลาร์เซลล์ ไฟทางใช่ไหม ใช้โซลาร์เซลล์ แต่ชาวบ้านจะใช้ไม่ได้เว้ย ถ้าเราติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาแล้วต่อเข้าเนี่ย ถ้าเกิดโซลาร์เซลล์มันเยอะมันก็ดันไฟเข้าไอ้มิเตอร์ก็หมุนกลับเห็นไหมไฟเราก็เข้าไปในระบบเราก็ขายไฟให้หลวงโดยอัตโนมัตินะนึกออกไหม ถ้าเราติดโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะ แล้วต่อเข้าเนี่ยนะครับนะเวลามีแสงแดดนะ มันก็ผลิตไฟมันก็เข้าในบ้านเราใช่ไหม มันก็ไปดันให้มิเตอร์หมุนกลับนะแต่เวลากลางคืนอ่ะมิเตอร์ก็หมุนตามปกติมัน แต่พอกลางวันนะ ถ้าเกิดมีแสงแดดเราใช้ไฟเยอะมิเตอร์ก็หมุนช้าลง เพราะมีไฟกระแสไฟฟ้าจากแสงแดดมาช่วย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ไฟเลยนะครับแล้วแสงแดดก็ผลิตกระแสไฟฟ้าเลยมันก็ไปดันให้มิเตอร์หมุนกลับนะครับ ถ้าเราขายไฟฟ้าให้กับหลวง สมมติวันนี้เราใช้ไฟไป100นะครับ แต่พรุ่งนี้เราไม่อยู่บ้านนะครับ เราปิดบ้านไว้แล้วหลังคาเราก็ทำไฟวันกลับมาเราจะเหลือ80 บาทค่าไฟ เพราะมีไฟกระแสแดดมาช่วยครับรัฐบาลก็เลยไม่ยอมครับเพราะกลัวโรงไฟฟ้าเจ๊งครับกลัวเป็นห่วงมากเลย ห่วงเอกชนจะเจ๊ง แต่ไม่เคยห่วงประชาชนเลยว่าตอนนี้แม่งจะแย่งข้าวหมาแดกกูแล้ว <laughs> ยังไง ฟังผมนะไม่ต้องเชื่อผมนะพี่น้องนะ ลองเก็บไปคิดดูแล้วกันนะว่า ผมนี่แม่งใส่ร้ายหรือเปล่า ฟังผมแล้วก็ต้องคิดเองเป็นนะ ผมก็แค่ พยายามจะ เอาความรู้ประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังท่านจะฟังแล้วจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นคือท่านฟังผมแล้วท่านคิดเองเป็น ดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวให้มีความสุข วันหนึ่งมีความเป็นอยู่สุขสบายแล้ว อย่าลืมช่วยเหลือสังคมผมขอแค่นี้